สวัสดีค่ะวันนี้พามาเก็บเห็ด ฝนตกสองสามมือแล้วน้องก็เลยมาเบิ่งเห็ดจ้าเห็ดออกอยู่ เห็ดเผิงเนยจ้านี่ อุ้ยดอกกำลังเป็นตาแซ่บเลยนี่ นี่เสียไปแกง สิไปหาซื้อบักบวบ วันเสาร์นี่จ้า เอาเบิดจ้ามื้อนี้เอาเบิดเอาไปแกง หาบักบวบใส่สันเด้ โอ้ยเห็ดกำลังขึ้นนะนี่ เห็ดกำลังขึ้นเห็ดกำลังขึ้น มีคนมาจ้า มีคนมาเดี๋ยวน้องสิขึ้นไปทางนั้นพร้อมจ้า บ่รู้ว่ามันมีหรือบ่ เห็ดกำลังออก ไปเดิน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  เดินเดินทางโน้นไปน้องเสียดายจ้ะเห็นบ่ เสียดายเห็ด นั่นสองดอกจ้ะ ดอกจังซี่ละจ้ะมันแสบ เอาเบิดจ้ะมื้อนี้ พูดล่ะดอกไหนๆก็มีสองดอก โทมัสถือให้มามีถือ อ่ะเอาสองดอกพอจ้ะ เห็ดกำลังขึ้นเห็ดกำลังเห็ดกำลังหลายจ้ะ มันหัวกับฝนตกเนาะ อือฮึ ไป เห็ดเผิงใหญ่คือสิบ่ทันได้ออกดอกติจ้ะ ไป ดอกหนึ่ง โอ้ยเห็นอันนี้ โอ้ยดอกงามจ้ะ โอ้ย เสียดายจัง เห็ดมันหักจ้ะน้องเห็ดมันหัก โอ้ยเสียดาย เดี๋ยวแป๊บนึง ผุ่นจ้ะดอกหนึ่งไปโทมัสไปเร็วๆพูดละจ้าเห็ดไหม พูดละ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  โทมัสก็อยากเมียบ้าน นี่จ้ะ เมียจังไดลูกแม่พามาเก็บเห็ดคำเฮีย พูดล่ะเห็ดแม่ เห็ดงามหายจ้ะพูดล่ะมีแต่เห็ดพูดล่ะ มันกำลังขึ้น เดวิดบ่มาจ้ะเดวิดไปเฮ็ดงานน้องก็เลยมากับโทมัสสันเด้ ฝนมันตก คันบ่มาก็เสียดายเห็ด บ่ดอกเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ พูดไหม เห็นไหม พูดล่ะ โอ้ยเห็ดแม่ พูดล่ะ พูดล่ะ เห็ดนี่ไหนคือหลายเลยพูดล่ะ มากับลูกซ้ายก็สิเป็นจังซี่ล่ะจ้ะ โอ้ยเห็ดแม่ แกงแซ่บได้นี่จ้านี่ <laughs> ได้เห็ด พูดละจ้าเห็ดพูดละโอ้ยพูดละเห็ดแม่ปาดหลายจ้ามื้อนี้เห็ดหลายคักพูดละว้ายเห็ดแม่หลายค่ะหลายจ้าหลายเห็ดหลายอืมเห็ดเห็ดอันนี้ล่ะจ้ามันเป็นตาแซ่บแกงแซ่บได้นี่พูดล่ะเห็นบ่น้องบ่รู้ว่ากล้องสิเป็นจั่งใดเด้อจ้าเพราะว่าโทมัสจับกล้องเด้อโอเคจ้าเดี๋ยวน้องสิเดินต่อพูดล่ะจ้าเห็ดแม่โอ้ยเห็ดแม่มันหลายนี่แม่ป๊าดเห็ดหยังคือหลายแท้พูดละจ้าป้าหนึ่งข้างในพูดละแต่ว่าพูดละอู้หลายคักหลายนี่ขอเก็บเห็ดกันนะจ้าบันที่นี่เด้ออู้หลายคักพูดละเห็ดผึ้งจ้าแล้วเบิ่งแน่พูดละพูดละเดี๋ยวน้องสิขอเก็บได้จ้าบันที่นี่โอ้ยเห็ดแม่พูดละโทมัสดูสิไปทีนี้เดินไปตรงนั้นหลังจากนั้นเดินกลับไปลูกไปช่วงนี้เห็ดมันกำลังออกจ้ะเพราะว่าฝนตกหลังจากนั้นมันเอาเห็ดมันก็เลยหลายหลังจากนั้นน้องสิย่างลงไปจ้ะไปโทมัสปะไปจ้ะย่างย่างลงป้าจ้ะบ่เห็นอันนี้ย่างกายน้องย่างไปย่างมาบ่เห็นเห็ดนี่แม่พูดล่ะบ่เห็นเห็ดจังได้นี่แม่เห็ดเป็นตะแกงแท้พูดล่ะจ้ะมันกำลังขึ้นเดี๋ยวน้องขอเก็บก่อนจ้ะพูดล่ะงามงามพูดล่ะแม่ก็เอามันเนาะจ้ะเนาะนะนะแป๊บนึงหาตะกร้าก่อนพูดล่ะนี่แหละจ้ะเห็ดแกงแซ่บอันนี้เห็ดน้อยๆเอาไว้ให้มันเกิดปลูกไว้จ้ะปลูกไว้ไปย่าง บอกเลยว่าเยอะจ้ะเยอะมากเลยพูดล่ะนี่แหละจ้ะคือป่าเห็ดข้างในก็สิมีเด้ป่ะพูดล่ะเห็ดเอาก็ได้ <laughs> มันหลายผู้ใดสิบ่อยากได้เนาะเห็ดแม่ป้าดพูดล่ะเอาไว้ถ้าแกงโอ้ยเห็ดแม่เห็ดผึ่งใหญ่บ่ทันได้เห็นจ้ะบ่ทันได้เห็นอยู่ไปหาแล้วมันบ่ทันได้ออกดอกหนึ่งไปยังจ้ะเห็ดเห็ดงามจ้ะเห็ดงามอีหลีเด้โอ้ยนั่นสองดอกหนึ่งเห็ดจ้าดอกใหญ่มากโอ้ my god เห็ดจ้าเห็ดเห็ดดอกใหญ่นั่นดอกหนึ่งจ้าใหญ่มากใหญ่จริงๆบอกกล้าเอาออกหลายจ้าเห็ดดอกใหญ่จ้านะขึ้นอีกแล้วจ้าเห็นบ่นะอ่ะนี่จ้าดอกหนึ่งเดี๋ยวดอกหนึ่งพูดละเห็ดผึ่งหวานจ้ามันน่ะมันก็สิออกน้ำจังสี่ล่ะจ้าน้ำปลาจังสี่ล่ะเฮาต้องตาเบิ่งเฮาต้องตาดีๆตาเห็ดมันอยู่น้ำจังสี่ล่ะดอกหนึ่งเห็นบ่นั่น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 โอ้มีอีกนะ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 เห็นบ่จ้านี่ดอกหนึ่งนี่โอ้ยได้กินเห็ดผึ้งหวานนี่จ้าโอ้ยแกงแซ่บด้วยนี่โชคดีจ้ะมื้อนี้โชคดีมากเลยพูดล่ะได้เห็ดหลายจ้ะมื้อนี้ภูมิใจหลายหลายจ้ะเห็ดหลายอย่าดึงแฮงเด้อลูกเด้อเอามาอ่ะเก็บเอาเออนั่นแหละใส่ตะกร้าของเราเร็วๆมาอ่าอันนี้ดอกนึงนั่นดอกนึงหยิบเองเนี่ยยะทู่อ่าหยิบหยิบสองอันยะใส่ที่นี่อ่าหยิบอันนี้อีกอันนึงนี่เห็ดผึ่งใหญ่จ้ะ Good ไหนดูสิเห็ดผึ้งใหญ่จ้ะเห็ดผึ้งใหญ่เห็ดผึ้งใหญ่โอ้ good job ถอมให้โทมัสถือกล้องให้โทมัสได้กินขนมแล้วใครแน่อันนี้เห็ดผึ้งใหญ่จ้ะเห็ดผึ้งหวานน้องขึ้นไปเบิ่งเทิงๆเห็ดมันบ่ทันได้ออกแต่ว่าอันนี้โชคดีเห็ดมันออกจ้ะเห็ดใหญ่ๆเสี่ยวมาแกงใส่กับอ่าเอามาแกงกับอ่าใส่บักบวบจ้ะใส่บวบกำลังงามเอาเอาตั้งไว้นี่ก่อนเนาะหลังจากนั้นที่เหลือก็สิเป็นเห็ดผึ้งเนยจ้ะโอเคทำมันลุกขึ้นแบบนี้จ้ะค่อยง่ายเอาเทละดอกมันมันยากอันใดบ่งามเราก็เอาออกจ้ะอันใดไม่สวยเราก็เอาออกกินได้เบิดได้นี่จ้ะคันเราเฮ็ดดีๆกินได้เบิดจ้ะเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเนยกินได้เบิดบ่แม่นว่ากินบ่ได้จ้ะกินได้แซ่บพร้อมแต่ว่าเราต้องล้างออกเราต้องเราเราต้องเฮ็ดดีๆจ้ะนี่ล่ะเห็ดกำลังหลายเบิดแล้วจ้ะนี่ล่ะหลังจากนั้นน้องสิเฮ็ดจั่งใดแม่นบ่น้องสิลอกออกแบบนี้จ้ะนี่ลอกออกค่อยๆลอกออกลอกออกหาลางคนเพิ่นก็สิบ่กินแต่ว่าน้องว่าน้องน้องคิดว่ามันแซ่บจ้ะแต่ว่ามันก็สิบ่คือเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งหวานนี่เราสามารถแกงได้เลยแต่ว่าน้องเอามาเฮ็ดเป็นต้มยำก็แซ่บเอามาผัดก็แซ่บอันนี้เราต้องแยกออกจ้ะอันนี้แยกออกอันนี้เราก็ต้องเอามาล้างออกเอามาเฮ็ดดีๆเนาะจ้ะเนาะน้องขอตัวก่อนหลังจากนั้นสิเฮ็ดเห็ดช่วงนี้ก็อากาศก็สิร้อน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 จ้ะอยู่ในป่าขึ้นขึ้นเขาไปแต่ว่าไปกับโทมัสก็สิบ่สะดวกแหน่จักหน่อยเดี๋ยวท่าสามี <laughs> ส่ายหัวจ้ะไปกับโทมัสเพราะว่าคันบ่ไปก็ย้านจ้ะเพราะมันเป็นตาย้านอยู่เดะในป่าบ่แม่นง่ายๆเดะเราก็ย้านผีคือกันคนคนบ่เป็นตาย้านจ้ะแต่ว่าผีมันเป็นตาย้านเนาะน้องขอตัวขอบคุณมากๆค่ะเฮ็ดเห็ดก่อนบ๊ายบาย.